นี่เธอชื่อเกลหรือเธอชื่อเปียก
ไม่ใช่
เธอชื่ออะไร
ไม่ใช่
ชื่อเปียกหรือเปล่า
ใช่
สารจากน้องเกล นี่เกลเองไม่ใช่เปียก ก่อนหน้านี้น้องเอบิเกลมักจะเล่นมุกที่ก่อนหน้านี้เป็นไวรัลอย่างมากในโลกโซเชียล อย่างเพลงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ซึ่งแน่นอนว่าลูกของซุปตาตัวแม่ อย่างน้องเอบิเกลก็มีโมเมนต์ความน่ารักและขี้เล่นของตัวเอง จึงได้เล่นคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน จนทำให้หลายคนเซลน้องเอบิเกลว่านี่เปียกหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนี้น้องเอบิเกลก็ส่งสารถึงทุกคนแล้วว่าน้องเอบิเกลไม่ได้ชื่อเปียกนั่นเอง โดยคลิปนี้ถูกปล่อยออกมา โดยมีคนถามน้องเกลว่านี่เธอชื่อเกลหรือเธอชื่อเปียก ซึ่งน้องเอบิเกลก็รีบตอบทันทีว่าไม่ใช่ จากนั้นก็โดนถามอีกว่าเธอชื่ออะไร น้องเกลก็บอกว่าไม่ใช่ และปิดท้ายด้วยประโยคชื่อเปียกหรือเปล่า น้องเกลก็รีบยืนยันทันทีว่าไม่ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้ได้ระบุข้อความไว้ว่าแจ้งให้ทราบค่ะ เปียกไม่ได้ชื่อเปียกนะคะ ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าความน่ารักและความทะเล้นของน้องเอบิเกลมาเต็มจริงๆ จึงทำให้ทุกคนตกหลุมรักในความทะเล้นและความน่ารักของน้องเอบิเกลไปตามๆกัน คนอะไรไม่ได้ชื่อเปียกแต่ยังเล่นมุกเปียกได้อย่างน่ารัก จนเป็นไวรัลมากกว่า original แล้วค่ะน้องเกลขา แบบนี้โตขึ้นมาคงเป็นว่าที่ซุปตาตามรอย คุณแม่ชมพู่อารยาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครตะกาบของแท้ค่ะแม่ชมขา
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้องลัดดอบนิวด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า